คำโบราณไหมว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา นะหมายความว่า เมื่อไรที่น้ำมันใสไหลเย็น นะมันเห็นตัวปลาได้ง่ายก็คือน้ำมันไม่มีตะกอน เมื่อไรที่จิตมันตั้งมั่น รู้อารมณ์อย่างเป็นกลางเราได้ฝึกมาดีพอสมควร เวลามีอะไรเกิดขึ้นนะเราเห็นได้ชัด รู้ได้จริงแก้ปัญหาได้ถูก ปัญหาแม้จะซับซ้อนแค่ไหนนะก็เป็นแค่ปัญหาไม่ใช่ความทุกข์ ทุกอย่างมันมีทางออกทางแก้ไขหรือว่ามีทางที่จะเรียนรู้นะเมื่อไรที่เราเข้าใจตัวปัญหา เราก็ปรับ adapt หรือว่าเราก็ใช้ปัญญาในการแก้ไข นะ ความมั่นใจ ในตัวเองของแต่ละคนที่หายไปกับสิ่งต่างๆนะความท้อแท้นู่นนี่นั่นนะก็เป็นของชั่วคราวเท่านั้น เมื่อไรที่เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ความมั่นใจในพระรัตนตรัยความมั่นใจในกรรมดี ความมั่นใจในกุศลกรรมความมั่นใจในการฝึกหัดขัดเกลาตัวเองก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นก็ขอ อำนวยอวยพรนะให้เราตั้งใจปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ อย่าเห็นคุณค่าแค่ตอนทำในวันนี้หรือว่าแค่ทำอยู่กับครูบาอาจารย์หรือว่าแค่ทำแค่ช่วงเวลานั้น